ตะวันเล็กเกียรติเพลินธรรม คู่หกเพชรนพเก้า กับทางด้านศักดิ์สิทธิ์ คู่แปดตะเภาทอง เดชาเล็ก คู่เก้าแก้วมรกตณัฐวุฒิ คู่ในเฉิดฉายนะคู่ในเฉิดฉาย
ครับคู่นี้3ยกนะครับ3ยกนะครับไม่มีรางวัลพิเศษนะครับ
เอาน้องเก่งเอาน้ำมาหน่อยน้องเก่ง เครื่องดื่มชูกำลังน้องเก่ง ยกชุดหนึ่งครับแดงนี่ทีมงานสดพุทธมณฑลน้ำเงินในการจนาสุดเจ๊กุ้ง
เอา3ยกนะครับโอ้โหกระแทกซ้ายครับ วันนี้สั้นกว่าครับฝั่งน้ำเงินเอาแข้งตาแทงพื้นครับ อ๋อ แดงนี่น้องน้ำตาล ทีมงานสดพุทธมณฑลดูว่าจะไหวไหม ส่วนน้ำเงินครับการจนาสิทธิ์เจ๊กุ้ง โอ้ลุยเลยครับตัวเล็กหักตัวใหญ่ครับ
คู่สี่ครับ คู่ศักดิ์สุรินทร์กับทางด้าน แดงเจ๊กุ้งใช่ไหม
คู่ต่อไปก็เป็นศักดิ์สุรินทร์กับอาณาจักรเสือนะครับ
อันนี้สาวสุรินทร์บอกโอ้มี1,500นะ อาณาจักรเสือโอแจ้งเป็นหมื่นแล้วนะ มีสู้1,500เนาะ ทีมงานของศักดิ์สุรินทร์ครับอาณาจักรเสือได้มีเป็นหมื่นเด้อ ถ้าสนใจครับมวยยังไม่ชกนะครับมาเพิ่มได้เลยนะอาณาจักรเสือนี่มีเป็นหมื่นครับ ตอนนี้ยกที่สองครับยกที่สอง
เอา3 ยกนะครับ โอ้โห แดงนี่ได้ช่วงได้ลอยครับดูว่าจะใช้ความยาวเป็นประโยชน์ไหม โอ้นี่ สั้นกว่านี่เดินคู่เลยครับทางด้านของกาญจนา ขวามา ของเสียบขวา เอาหักหัก เอาว่ากันต่อครับใส่เลยครับ มาแต่กระแทกซ้ายเอาทีบ แม่น้องโอ้โหวิ่งเข้าหาเลยครับ กาญจนา ต้องบอกว่าดุจริงๆครับเอาเตะ เอามาโอ้ใจเย็นครับ น้องน้ำตาลเย็นเกินไปหรือเปล่าครับ หรือว่าคิดอะไรเอามองทีมงานเอายังไงดีคุณพ่อ กาญจนาบุกหนักจริงๆครับเอาแข้งเอาทีเหมือนกัน เอามา ไหนฮะ มัด ศอก โอ้อาวุธเยอะครับ กาญจนาเอา ยังไม่หมดยกว่าต่อครับ เอากระแทกซ้ายดีครับกาญจนาเอาโดนหมัดเหมือนกัน กระแทกซ้าย วัดระยะเข้าไปครับกาญจนาเอาหัวด้วยขวาครับ ขวาพับนอกขวาไปอีก อ้าวน้ำตาลว่ายังไง โดนพลิกแข้งครับเป็นยังไงน้ำตาลจะไหวไหม ผ่านไป2 ยกนะครับ มนต์ดำเฉิดฉายน้อยนะครับรับนวมเลยครับมนต์ดำเฉิดฉายน้อย
คู่ต่อไปครับคู่ของทางด้าน ศักดิ์สุรินทร์กับทางด้านของอาณาจักรเสียครับ คู่ห้านะคู่ห้าจะเป็นแท็กเตอร์เกียรติทัพไทยกับ ตะวันเล็กเกียรติเพลินธรรม คู่หกเฉิดฉายน้อยกับมนดำ คู่เจ็ดเพชรนพเก้า ศักดิ์สิทธิ์ คู่ที่8จะเป็นตะเภาทองเดชาเล็กคู่9แก้วมรกตนัทวุฒิคู่10แรมบ้า เพชรธันวา11ฉลามเสือเด็ดเดียวนะ
เอายกสามยกสุดท้ายครับ ดุเหลือเกินครับกาญจนาครับขณะที่ น้องน้ำตาลก็ใจเย็นครับ นี่กระแทกซ้ายครับนี่หมัดขวาตามครับโอ้กาญจนานี้ดุจริงๆ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับท่านสารวัตรโอ้ย วันนี้จ่าโฟมเจอกับดาบชัยเนาะ เยี่ยมพบกัน สารวัตร ไปที่น้ำเงิน นี่ทางด้านของเจ้ากาญจนา